สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์และรายการถอดสลักข่าวค่ะวันนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพและสถานการณ์สำคัญมานำเสนอนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงห้ามพลาดค่ะกับเรื่องของมะเร็งเต้านมค่ะซึ่งคนส่วนใหญ่กว่าจะมาพบแพทย์หรือว่ามาพบหมอเนี่ยก็ต่อเมื่อมีอาการหรือว่ามีการลุกลามกันไปแล้วและคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งอันดับต้นๆที่ทำให้หญิงไทยนั้นเสียชีวิตค่ะและวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากกระทรวงสาธารณสุขมาร่วมพูดคุยพร้อมกับมีโครงการดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะส่วนแขกที่ว่านี้สองท่านจะเป็นใครบ้างและโครงการดีๆที่ว่านี้คืออะไรติดตามในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สขอนแก่น และ www.bangkokvoice.com